สวัสดีสวัสดีครับผมมื้อนี้ เลาะบรรยากาศอยู่ทงยุทธาครับ หาเลาะเบิ่ง ป่าเขาครับผม หาลงป่าเขา ป่าเขา มาเบิ่งครับ ในเวลาแล้วในเวลาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำแล้วมองจะได้ผลผลิตแล้ว ตอนนี้ก็ หาเบิ่งปองมันหัวมันหยังนะครับเห็นไหม ครับ ก็ถือว่าใส่ได้อยู่ครับงามอยู่ เขาที่ผม ตัดเขาที่ผมหยังเนาะ ก็เริ่มกลมแล้วครับ เริ่มกลมเริ่มงามแล้ว เห็นไหมครับคุณเห็นไหมครับ คุณงามไหมครับ ถือว่าใส่ได้ครับนี่ ใช้ได้ใช้ได้ เริ่มงามเริ่มอยู่แล้ว เริ่มเก็บ ในเวลากักน้ำครับ กักน้ำไว้ ปิดคันแท่กักน้ำ ปิดคันแท่กักน้ำเพื่อหยังครับเพื่อ เพื่อเขา เขามันจิถอกเนาะ เขาม่าน เขาม่านเป็นเขาที่ต้องการน้ำนะครับนะครับ เขาที่ม่านนี่ เขาที่ม่านนี่เป็นเขาที่ต้องการน้ำ เราก็ต้อง ปิดน้ำไว้ครับ ปิดน้ำใส่หน้าใส่ยังไว้ปิดน้ำอัด อัน เพิ่นว่าปิดน้ำ ปิดน้ำหับห่วงครับ ปิดน้ำหับห่วงเขาเนาะ เพราะว่าเขามันมัน เขามันเป็นเขาที่ต้องการน้ำอยากกินน้ำอยากกินน้ำอย่างแห้ง ต้องการน้ำกินล่ะ ต้องการกินน้ำอย่างแห้งครับ ผมขับเป็นบ่ของเขาผม สองข้างห้างครับ ฝั่งหนึ่งก็ไปพูดแล้วครับหาต้นไม้พูดละ ฝั่งนี้ก็ไปพูดแล้วครับ ก็ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ ใส่ใส่งามอยู่ ก็ ปเพราะนั่นก็สิได้อยู่ดอกจัก น้อยเนาะ อยู่ได้กินอยู่ดอก จักเล็กจักน้อย จักสิบยี่สิบสอบก็สิพอได้อยู่บ่ ในความคิดผม สิบสอบเศร้าสอบ สิบถุงปุ๋ยเศร้าถุงปุ๋ยละว่าง่ายๆรถ ให้มันได้อยู่ได้กินไป สิบถุงปุ๋ยสามถุงปุ๋ยฝนมาสามสี่มื้อวันน้ำ ล้นฟ้าล้นแดน มามื้อนี้บ่มีน้ำพอแปร โอ้ยมันมัน ขาดมันหัวมันปองในบูแล้วเนาะผมก็ว่า นี่ นี่นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผม บรรยากาศกะ ชีวิตชาวไร่ชาวนาครับเกษตรกร สู้ๆกันไปครับบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน นะครับนี่นะสู้ๆกันไปครับ เขาก็งามอยู่ แต่ว่าทางหยางก็ยังโอ้หญ้าหลายแท้ ว่าจะมาตัดหญ้าจักมืออยู่กับบ่มีเวลาครับเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะได้ลงมาฮอดอยู่ดอก ตัดออกเพราะว่า ตัดไล่หนูไล่แมงนะครับเนาะ เอ้า ทีนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสักนิดแหล้วครับผมสวัสดีครับ